มันบ่แม่นแห่กฐินในบาดนี่ ครับ นายก อบต. บ้านหนองดุนนะครับ บ้านเหล่าพัฒนา ตำบลเหล่าพัฒนา คุณนายนายก อบต. บ้านเสียวก็มาแหม ข้ามหนึ่งสิมีเทื่อเดียวกฐินน่ะนะครับ บ่มีสองกองสามกองเลย กฐินนี่มีกองเดียววันหนึ่งปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำช่วงเดือน 11 กลางเดือน 11 ถึงกลางเดือน 12 เท่านั้น มีระยะ
มันบ่แม่นแห่กฐินในบาดนี่ ครับ นายก อบต. บ้านหนองดุนนะครับ บ้านเหล่าพัฒนา ตำบลเหล่าพัฒนา คุณนายนายก อบต. บ้านเสียวก็มาแหม ข้ามหนึ่งสิมีเทื่อเดียวกฐินน่ะนะครับ บ่มีสองกองสามกองเลย กฐินนี่มีกองเดียววันหนึ่งปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำช่วงเดือน 11 กลางเดือน 11 ถึงกลางเดือน 12 เท่านั้น มีระยะ